สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นวงล้อ EP 1 จากห้องข้าวหอมนะคะ เราอะทำที่เราอันนี้ก็จะเป็น EP 2 นะคะ มา
ไปกันเลย
เริ่มกัน เออหนูขอก่อนนะ
โอเค
เออใครสวยที่สุดในโลก
<laughs> จะเหมือนตอนนั้น <laughs> เอาเลยนะ
จำได้ไหมสวยแค่
หันหันหันเจ๊เอาสวยๆว่ะ
ไอแอมสวยได้ไงคะ
อุ้ยนี่มีดังเจือไอเอาเจ๊เอาสวยๆอะ ต่อไปเอา ใครเป็นตุสแลน ไม่ไข่ เออพี่แก้ม อย่างต่อจ้า
เอิม ใคร แบบมีน้องสาวบ้าง
กระตัวนะ
สามสองหนึ่ง
กระตัวได้เป็นน้องสาวอ่ะมีน้องสาว
อ้าวกูมีกูโมไง
พี่แก้มพี่แก้มก็เจ๋งไง
เออไป
พี่หอมพี่หอมอันซีบะ
มาอันตะกะก็
โอเค
มาสืบไปล้อคือคิมมาถามไม่คิมมาถามบ้างคิมมาถาม
เพื่อถามครั้งเดียว
ใครเป็นขี้เหม็นต้นหมา
กูเลย ใคร คิมทันคิมทัน ไอ้อาม
มาตามโม
อืม
เอิมใคร ในอนาคตใครจะมีบ้าน
นี่เหมือนกันมั้ง โอ้ย
ทำไมมึงต้องมีบ้านด้วยอ่ะ
จะมาถึงพี่กันมั้งเลยเอา ใครช่างแต่งหน้าขนาดหน้าแบบตุ้นแดงเป๊ะๆเลยนั่นยิ้มรีบขึ้นมาแล้วนี่ ใครชอบแต่งหน้ากันนะเอาหน้าไปกระจก
พี่พาชอบแต่งหน้า
จริงๆก็เป็นเจนนโมนะคะ
พี่หอม
ค่ะเป็นแฟนกับมิวมีคนฝากถามนะคะทุกคน เราไม่เกี่ยวนะคะ หัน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 นี่ใช่หันน้ำมู มันไปได้ไหน
ลูกก็เป็นแฟนเขาเต้นะคะ
เออกับน้ำโมบอกไง น้ำโมเป็นคนฝากถามนะคะทุกคนไม่เกี่ยวกับเรานะคะ แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงด้วยค่ะ อะไรเก็บ
ขาโมซัน
มาสั่นยังไม่ได้วันนี้
เต้นกับเด้อ
อืม
ใครชอบกลัวผีตอนนอน
กูผีจับเท้าอะไร
โมก็กลัว
นิชา
นิชามันยังบอกพูดเรื่องอะไรอย่างสักอย่างอะนิชามันแค่1 ขวบเอง
เอา อย่างจ้าไข่เกย เอาหน้าไปจุ่มถังน้ำ
จุ๊บนี่อ่ะอย่า ให้พี่กูเลย
กินกัน อย่าอ้าปากอะไร เกี่ยวเปล่านะ
แปรงฟันทุกวัน
จ้า อันนี้จ้า
เอาแหละ
เอาเล่นต่อตัวรู้
ใครชอบมักกะโรนี แต่ไม่เอานิชานะทุกคนเพราะนิชายังกินไม่ได้
เอ๊ะเจ NAMO มาลูมักกะโรนีเพิ่นกินกุมารล่อต้องเป็นตัวแก กินตัน จะบอกว่าฉันยังไม่เคยได้ชิมมักกะโรนีเลยนะก็พี่หอมแน่
ของพี่ผมโคตรอร่อยอะมักกะโรนีของโมตี้ซื้อมาใหม่
นี่ไงมักกะโรนี เล่นข้าวผัดมาจ้ายข้าวผัด
ไหน
ข้าวผัดมันมาจ้าย อยากข้าวผัดอ่ะมาจ้ายเปิดอ่ะ เนี่ยข้าวผัดอุ้ยมันลักกินไส้กรอกเปิดเนี่ย เอา ไข่เป็นสวยที่สุดในโลกในสามโลกเลย
หนูสวยค่ะ ตั้งแต่หัวขวบมาที่โมทำอ่ะ เดี๋ยวมึงจะโดนตับตุบปากแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหลูกินไส้กรอกบ้างเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ถามเจ้เลย
ผมกูได้ยัง
ไม่ได้กดลืม ปิดคลิปนะแค่พี่ได้แค่
อย่าเพิ่งปี
จะมาลูกกินไส้กรอกเบอร์เบอร์จะปีละ
ใครมีพี่สาว
ฮะไอแอมมีแต่พี่ชายไม่ได้มีพี่สาว
ชื่อใครอ่ะ
ชื่ออู
ฮะ
พี่ชายไอแอมชื่ออู
อู
น้องมันไม่เคยเห็นเจ้า เขาเรียนจบแล้วเขาเป็นอย่างก็แอร์โฮสเตสหรือเปล่า
เอามามันจะเป็นแอร์โฮสเตส
เออน่ะไปขึ้นเครื่องบินถล่มขล่มเนี่ย
แล้วมันแบบ
เราบอกเครื่องบินตกนั้นน่ากลัวนะ
บ่เคยขึ้นเครื่องบินนะ
แต่ก็ยังว่าเงินเดือนเยอะอยู่ เอา
อะไรอะไร
ใครรักพี่อุ๋งอิ๋ง
หนูอยู่แล้ว เพราะหนูไม่อยากให้พี่อุ๋งอิ๋งเป็นอีหยัง
เจ๊อ๋ำ
ฮะ พี่ ไอ้อ๋ำชอบพี่อุ๋งอิ๋ง
อะหยังเจ้า เขาเจ้าอ้ายหยังก่อ อ้ายหยังบ่ฮู้ จ๋ำบ่ได้ละ ใคร
พี่ฟอหรือเปล่า หรือว่าพี่ไป
ใครชอบ อะหยังก่อ เอาใครดีวะ ใครชอบไอ้แบงค์ปี
กูไม่ชอบ ไอ้คิมหันบอกว่าชอบแบงค์ปี
หัน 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 ไม่นอก ไม่นก็ ไม่นก็ เฮ้ย ไอ้คิมหัน
ไอ้คิมหันชอบแบงค์ พี่แบงค์มันเหรอ
เนี่ย เนี่ย คิดว่าเมื่อกี้ว่าจะแบงค์ปีเนี่ย ไอ้คิมหัน อ่ะ เรามาถามต่อ
ใครไม่ชอบพี่อุ๋งอิ๋ง
นั่น โอ้โห รู้ว่าเจ้าแม่ดาพี่คุณ
ไม่ โมสาบานเลยว่าโมชอบ
มาอีเอา เด ใครรักพี่นิว
พี่นิว พี่ของออยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ที่เป็นยูทูบเบอร์อะ
อ๋อ
เจฟิน โอเค จนโมทำ
ตอนนี้แบบเรายังไม่ได้ปิดคลิปเลย
พี่เกยจอยเข้าตาม เล่นตามพี่นิวอะ แล้วก็เข้ามาตัน
ไม่รู้ออกก่อนเหรอ
ออกก่อน คนเต็มเซิร์ฟอะ ออกเข้ามาได้ เฮ้ย นะโม พูดต่อเลย
อ๋อ
เอา
ใครมีแม่ที่ไม่รักเรา กูต่างหากล่ะ
โอเค ไอ้หยังเจ้าแม่ค้าฮักตั๋วจะตาย เอา เออ ใครกำลังซอกขี้มูก ไอ้นี่ฮะ ไม่ได้ยินมาด้วย แฮน มาไล่กินไส้กรอกมันหมดถ้วยแล้วกัน เดี๋ยวพอแล้ว
ยังมา
อุ้ย บ่หมดหยัง ไส้กรอกมันหมดถ้วยเลย เนี่ย ต้มละ มันไล่กินไส้กรอกเปิ้น พี่คิดว่านะคะ
ไม่เอา ไม่เอาครับพี่
นี่ มาถามกับแม่
ใครมีบ้านยังหลังเล็กมาก เล็กแบบ
เม็ดถั่ว
ใช่ ไอ้สำคัญ ไอ้สำคัญมีแม่ปะ
จะมีกี่ตั๋วนะ
อะหยัง ตั๋วอ้วน
ใผมีบ้าน
มาบอก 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 มาบอก
ใผมาลักกิ๋นไส้กรอกเปิ้น โอเค
มา
จะวิ่งเชี่ยแล้ว พอเล่น เล่นมา 9 นาทีแล้วนะ
อยู่
ไปจะ 10 นาทีแล้วนะ 10 นาทีไปจะปิดแล้วเนอะเนี่ย 50 51 52
ปิดเลย ปิดเลย
เออ ปิดเลย บ๊ายบาย